ย้อนความสักนิดหนึ่งน้องนิว คันนี้นี่เราขายออนไลน์นะพ่อบ้านมาจัดส่ง มาแล้วจ้ะก็มาสิครับจองแล้วฮะเบนซ์นี่คือเดี๋ยวเราจัดส่งนะพี่บ่าวโอนเงินมาครบเลยนะมิซูนี่ก็จองไปแล้วตามคลิปนะฮะโอ้นี่รถเหมือนกระจกเงาครับเนี่ยมาก็รอส่งนะฮะเดี๋ยวเขาเปิดไฟสตูนะสวยงามจริงพี่อ้อสวัสดีครับ ย้อนความสักนิดหนึ่งน้องนิวคันนี้นี่เราขายออนไลน์นะ พี่เกดนะครับก็อยากจะรู้ว่าขายออนไลน์เป็นยังไงจริงๆเป็น FC เราอยู่แล้วแหละนะครับก็อธิบายให้ฟังว่าขั้นตอนที่1ก็ดูรถในเพจร้านเราครับขั้นตอนที่2ก็โอนเงินไม่ครบขั้นตอนที่3ก็จัดส่งเลยนะฮะแต่ขั้นตอนที่2เนี่ยจะมีวิธีการอยู่มากมายแล้วก็ เป๊ะมากๆแล้วก็ระเบียบจ๋าเลยในการโอนเงินหรือการดูเอกสารบอกเลยว่าเราเข้มมากๆ FC ไม่ต้องกลัวความผิดพลาดเลยนะฮะ คันนี้นะครับ FC ผู้น่ารักของ PP นะจ๊ะพี่เกดอยู่ไหนรู้ไหม กระทุ่มแบนนะครับไม่ไกลอยู่ตรงสมุทรสาคูนี่เอง ว่าหิวว่าอยากกินขนมนะคันนี้เรารับปากเอาไว้นะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะน้องนิวคันนี้พี่พีนะแถมฟรีน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ให้ใหม่ นะครับแล้วก็เช็ค24รายการนะครับแล้วก็ summer coolant นะครับเปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำของเหลวให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็คโดยรวมให้เรียบร้อยเลยพร้อมจัดส่งนะครับพอพี่เกดดูหลักฐานเราดูเอกสารเรานะครับดูวิดีโอทุกอย่างเรียบร้อยปุ๊บโอนเงินมาเลยที่เหลือก็ ให้รู้เลยว่าเราใหม่พี่น้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องของโตโยต้านะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะพี่เกดนะ แกลกแกลก แกลกแกลก บอกมาเลยว่าเคสนี้นะเพื่อนๆนะพี่เกดของเรานะครับซื้อออนไลน์นะครับดูคลิปวิดีโอจบปุ๊บเนี่ยโอนเงินมาครบถ้วนเต็มจำนวนเลยของแถมบอกเลยว่า ท่วมท้นถล่มทลายนะครับอันนี้ก็คือว่าน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเกียร์ใหม่ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับลูกนี้ยังใช้งานได้อยู่นะแต่เปลี่ยนเลยพี่เกดรอสักครู่นะจ๊ะ คันนี้กี่ลิตรฮะ
4.2 ครับ
4.2 นะมาตรฐานนะ เมื่อกี้น้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหแกล็กเมื่อกี้ไม่ทันฟังได้อยู่นะ นี่คือ โตโยต้านะครับ โรงงานเลย กล้องเราชัดถึงขนาดเห็นแมลงบินเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ เมื่อมือถ่ายน้ำมันเครื่องเราไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้นะครับ เราต้องเอา กล่องน้ำมัน เก่งไหมนี่ฮะน้องนิวก็อุตส่าห์มาช่วยนะขอบคุณมากๆแม่ บอกเลยว่าชุดนี้ชุดจุกไปฮะแถมจัดๆอันนี้ของพี่เกดนะครับสั่งซื้อออนไลน์กับเรานะจ๊ะบอกเลยว่าเก็บฟรีหลายรายการมากๆเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ลูกกลางให้ด้วยเชิญเลยครับพี่นี่ครับร้านแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ดีลกันมาอย่างยาวนานนะครับมืออาชีพฮะพอจะเสียกุ๊กกุ๊กก่อนกึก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 เพราะเราไม่ได้ถอดสีส่วนนะเพื่อนๆนะครับพี่เขามีแบตสำรองนะครับหนีบขั้วลบขั้วบวกนะครับเพื่อเลี้ยงไฟนะครับกล่อง ECU วันที่ในรถไม่มีการคลาดเคลื่อนนะครับไม่ได้ดึงออกมั่วซั่วนะเราก็มีขั้นตอนอยู่นะครับนี่ฮะลบไปที่ลบบวกไปที่บวกนะฮะนี่ฮะแล้วก็ถอดออกนะครับยังมีไฟเลี้ยงอยู่นะครับนั่นหมายความว่าไม่ต้องกลัวว่า ไฟนะครับ จะรั่วนะครับ หรือว่า ECU จะมีปัญหา อ่ะ แกะกันใหม่ ๆ ดีกว่า เสียงใหม่ ๆ นี่มันช่างเย้ายวนใจเสียเหลือเกินแหมฟังเสียงพลาสติกแล้วก็นะ จัดไปฮะ 3K แบตเตอรี่แรงดีไม่มีย้วยยาบนะจ๊ะ แชวบแฮบอย่างนี้ก็เรื่องใหม่แกะกล่องฮะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ต้องแกะห่อถูกไหม
ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นรถขยื่นเองคืออะไรฮะ
ก็พอดีเราเตรียมพร้อมไปแล้วครับ
ไม่เปลี่ยนเรื่องมานิดๆแป๊บนึง นั่นไงว่าแล้วเชียวพ่อบ้านนี่แกล้งอีกแล้วนะ ก็ทำไมรถมันขยับเอง อ่ะพี่นึกว่านิวจะขับพ่อบ้านป้าจัดส่ง มาแล้วจ้ามาแล้วจ๋าเพื่อนๆ จบสดทะลุฝนกันไปเลย เคสนี้คือพี่เกดนะ โอนเงินมาครบถ้วนเลย แล้วก็จัดส่งเลยนะจ๊ะ คันนี้ถ้าไปส่งแล้วรถไม่ตรงปกทำไง
ก็เราก็รับคืน100%เลยครับพี่
ไม่มีแบบ 80% มาหักตังค์ซี้ซั้วไม่มีนะ
ไม่มีครับพี่
ถือว่าเราผิดเองถ้า
ใช่ครับพี่
ส่งไปแล้วไม่ตรงปกตามที่ตกลงกันไว้นะฮะ
ใช่ครับผม
การที่ตกลงเนี่ยก็จะเป็นเคสๆไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปส่งพร้อมกันน้องนิว
ครับ
มาแล้วจ้ะ โอ้โหนะวันนี้อากาศดี พี่พ่อสวัสดีครับ
สองรอบนะครับ
สองรอบแล้ว <laughs> เพื่อนผมมารยาทดีฮะ มาขึ้นเลยเพื่อนๆ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าน้องนิวนะครับ เดี๋ยวขอหลบฝนนิดนึงนะฮะ น้องนิวบอกว่าตรงนี้ฝนไม่ตก อ๋อเมื่อกี้รถจอดอยู่ เรานี่ตลกตลอดเวลานะ ล็อกแน่นล็อกหนาเนอะ เมื่อกี้ฝนตกนะ แต่ตอนเนี้ยนะครับแหมฟ้าฝนก็เป็นใจ หยุดให้เราส่งรถ ล็อกแน่น ล็อกหนา นะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ก็รบกวนนิดนึงนะฝนตก
ไม่เป็นไรครับ
ยกได้นะครับ
ฝนตก ฟ้าร้องแต่น้ำท่วมไม่ไปครับ
<laughs> ยกได้ยกดีนะครับ ยกทั้งทีก็ต้องพี่ป๊อปรถยกนะจ๊ะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยนะครับผม เพื่อนๆ FC ท่านใดนะครับ ถ้ามีประสงค์ในการจะเคลื่อนย้ายรถนะครับ ต่างจังหวัดกรุงเทพขึ้นเหนือร่องใต้เนี่ยนะครับ เรามีรถเล็กรถใหญ่รถใหญ่รถเล็กรถเล็กรถใหญ่รถใหญ่รถเล็กโอ้โหประมาณเกือบ 12 คันนะฮะเอาไว้ต้อนรับ FC อย่าง แน่นหนากันเลยทีเดียวเชียวจะถามเลยนิดนึงได้ไหมฮะ <laughs> วันนี้ไม่มีบทเลยไงหรือว่าตื้ออยู่
กำลังคิดอยู่
อ๋อเห็นบอกว่าต้องไปเช็คแก๊ส โอนต่อภาษี
ครับพี่
เห็นบอกว่ามีเรื่องของเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รับรถหน้าร้านเข้า เช็ครถเข้านะครับ สั่งอะไหล่มีเรื่องรถฝากขายอะไรอีก
ใช่ครับพี่แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะซื้อเครื่องงัดยางพี่เดี๋ยวจะ
เอาอยากทำกัดยางด้วย
ใช่พี่เดี๋ยวงัดยางต่อ
เห็นบอกว่างานยังน้อยอยู่เลยอยากได้เพิ่มอีกอ้าวโอเคพูดเดี๋ยวคุยขึ้นเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆน้องขาอ้วบของเรานะ สวยจริงๆนะครับโตโยต้า Asimo นะครับคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าพี่เกดคุ้มมากๆนะครับพี่พีจัดการเรียบร้อยหมดเลยอ๋อลืมออกไปมีโอนทะเบียนให้ด้วยอีก
ใช่ครับพี่
ภาษีพรบอีก
ทุกอย่าง
โอ้โห
จบในที่เดียวพี่
โอนเงินปุ๊บฟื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 บฟ
ขึ้นรถืพี่อยู่นี่
บ อ้าวบอกว่าเหมือน
แล้วก็ขึ้นรถขับได้เลย
นึกว่าจะไม่เรียกกลับบ้านได้เลยนะ ล็อกแน่ล็อกหนาจริงคันนี้ไปแค่สมุทรสาคูเวง <laughs> สองรอบแล้ว
และแล้วรถก็จัดส่งถึงสมุทรสาครครับ และนี่เป็นภาพจากทีมงานรถสไลด์นะครับ มนตรีฮะ และก็ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ เราก็จัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ 100 กิโลแรกฟรีๆกันไปเลยครับ แล้วถ้าใครสนใจรถพร้อมใช้รถในสภาพดี รถสวยๆ แบบนี้ติดต่อมาได้เลยครับ PP Auto Car